ผมอยากจะบอกคุณว่าค้อนมีไว้ให้ทุบแต่รักนะจุ๊บๆมีไว้ให้คุณนะครับ
นี่ต้องเขินหรือเปล่า
เอ้าคุณตามมุกตามคอนเซปต์แล้วคุณต้องเขิน
โอ้ยเขินจังเลยอ่ะ
แสงแดดที่ว่าจ้า ยังไม่สู้ออร่าของเธอเลยนะ อาจจะปะเฮ้ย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  เปิดคลิปมาก็เล่นมุกแล้วอ่ะค่ะ เราไม่ได้เปิดคลิปนานมาก สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KangoTV เองนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ก่อนรับชมคลิปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเอง จะ 1,000 subscribe แล้ว ขอ 1,000 subscribe เลยได้ไหม โอเคครับผม ไปชมคลิปกันได้เลยนะจ๊ะ
5 minutes later.
อยากเห็นโดเรเอมอนเท่าไหร่ครับ อยากเห็นหัวใจคุณมากกว่า อ้าว กลับมาก่อน แม่ เล่นมุกไม่ได้เลยนะคนเนี้ย คุณผมมีอะไรจะบอกอะ
ว่า
ค้อนมีไว้ทุบแต่รักนะจุ๊บๆเป็นคุณนะครับ เอาไปอีกแล้วอ่ะ คุณจะวิ่งกลับมาแบบนี้ไม่ได้นะครับ คุณเข้ามาในหัวใจผมแล้ว คุณต้องห้ามออกนะครับ เอาไปอีกแล้ว <laughs> คุณจะวิ่งวนผมทำไมเนี่ย
A few minutes later.
ไง <laughs> ไง
อยากได้ชุดแบบนี้บ้างอะทำยังไงอะ
1,500จ่ายมาเดี๋ยวซื้อให้
เป็นตัวเขียว
เธอไม่กดโหลดอวตารยังไงแล้ว
ว้าว
เออ ว้าวเลยละว้าวขนาดนั้นเลย
ฉลามถึงกับต้องร้อง
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเวลาพูดแล้วฉลามมันอ้าปากด้วย ไง แดดเมืองไทยที่ว่าร้อน ยังไม่ร้อนเท่าไฟของข้าหรอก ชื่อของข้าคือเรนโกคุใช่ไหมใช่ไหมนายมันชื่อเรนโกคุใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มันปานแรกมันคืออะไรนะปานเพลิงมันคือมันต้องเรียกว่าไงนะปานแรก
ลืมครับไม่ได้ดูนาน
เอ้า โหอยู่ใน The Movie เรนโกคุนี่เอาซะเท่เลยนะ ข้าจะต้อง ปฏิบัติหน้าที่ให้เสร็จสิ้นย่า คุณเรนโกคุ
เสียงนายคล้ายอยู่นะ
เกมอะไรนี่กูมาเล่นทำไม ขำเอาขำเย้ยว้าวโอ้ เย้ยมันยืดมาก เอามันหายยืดแล้ว เย้ยมันยืดมากมันยืดมากนายมันยืดมากมันยืด มันอย่างยืด ใช่มันยืดมากมันยืดเลย นายมีสาวไหมมีสาวไหม
เราก็ไม่มีเหมือนกัน
เอ้าทำไมกันนะ คนหล่อๆอย่างพวกเราทำไมไม่มีสาวนะใช่ไหมใช่ไหมเสียอย่างหนึ่งว่ะเราหล่อกว่านายให้ตายสิแย่จังเลยนะ
ไม่ใช่นายหล่อกว่าเรามากเลยอะ
เออพูดไปพูดไปเออพูดไป
2,000 years later.
นายเรามีอะไรอยากจะบอกนายอย่างหนึ่งอะ
อะไรเหรอนาย
นายเข้าไปที่ YouTube และพิมพ์คำว่า KangoTV และนายไปกดติดตามเขาซะ เขาโคตรหล่อเลยเอาจริงๆ
นายอัดคลิปปะเนี่ย
ใครอัดไม่มีไม่ได้ร้อนตัวเลยไม่ได้ร้อนตัวใครอัดไม่รู้จักไม่รู้จักสวัสดีครับผมคามาโดะทันจิโร่เองนะครับสวัสดีครับผมชื่อคามาโดะทันจิโร่เองนะครับคุณชื่ออะไรเหรอครับ
โกไปไหนอะ
เนซึโกะไม่อยู่นะครับไปเล่นที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เสียงเหมือนมาก
เสียงเหมือนเหรอครับเอ๊ะไม่เหมือนขนาดนั้นหรอกนะครับคือ KangoTV พูดซ้ำหลายทีแล้วและเขาคือคนที่หล่อที่สุดและเสียงหล่อนิสัยดีคือไม่เคยหม้อสาวคือดีดีไปหมดดีไปหมดอะ ใช่ไหม
เสียงของตัวเอง
ไม่ไม่ไม่ตอบเลยว่าใช่ใช่ใช่ตอบว่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออพูดไปพูดไปเฮ้ย ผมอยากจะบอกคุณว่า ค้อนมีไว้ให้ทุบแต่รักนะจุ๊บๆมีไว้ให้คุณนะครับ
君の虜になってしまえば。
นี่ต้องเขินหรือเปล่า
เอ้าคุณตามมุกตามคอนเซปต์แล้วคุณต้องเขิน
โอ้ยเขินจังเลยอะ
เออ
แหลมมาก
พูดไปพูดไปแต่คุณชอบกินชาไข่มุกไหมครับ
ไม่เขินเลยมันขำ
เอ้าอย่าเพิ่งขำสิคุณต้องเขินดิตามมุก
โอ้เขินกันแล้วเขินจังเลยอะทำไมเล่นมุกเสียวขนาดเนี้ย
เออพูดไปพูดไปแหมเรามีอะไรจะบอกจริงๆแล้วครั้งเนี้ย เข้าไปที่ YouTube แล้วพิมพ์คำว่า KangoTV นะครับก็จะเจอคนที่หล่อที่สุดในโลกนะครับ
นั่นไงนั่นไงขายช่องแล้วขายช่องแล้ว
<laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเลยขอลาไปก่อนนะครับผมเรนโกคุ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ